<laughs> ไหนมีปลาเยอะไหมลูก ปลาเยอะไหมครับ อู้หนึ่งสองสามสี่เหรออู้เยอะแยะเลยนะนี่ตรงนี้ด้วยไบรอัน ไบรอันดูสิตรงนี้ก็มีลูกเนี่ยตรงเนี้ย ปลาเยอะมากเลยนะลูกนะ มีตัวใหญ่อยู่ตรงนู้นนะลูก ไหนตัวใหญ่ตัวใหญ่สีขาวๆข้างในเห็นไหม เห็นไหมครับนั่นเดินไปทางนู้นครับ โอ้มาโอ้มาตรงนี้เยอะเลยมันมาตามมือไบรอันเนี่ย ได้ยินเสียงไบรอันป่ะเนี่ยมารวมกองกันรวมกันอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยออกลูกออกหลานเนี่ยนะ
มา
ครับ
ป้า
ปลา ปลา fish fish ใช่ไหมลูก ไหนมงกุฎเจ้าชาย เจ้าชายไบรอัน ตอนวันเกิดใช่ไหมลูก
มา
ยะ <laughs>
มา
ครับ
ป้า
ปลาอย่าปลา
อาป้าป้า
ปลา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 กี่ตัว
เจ๊เจ๊
โอ้ จรันเตอร์อีไม่ทำปลาจรันเตอร์ ฮะ อะไรลูกฝรั่งอะไรพูดอะไรปลาจรันเตอร์ หืม จรันเตอร์ค่ะ หืม
มามา
อย่า อะไรครับลูก
จ้า
โอ้เยอะแยะเลยใช่ไหมลูก หืม
จ้า
อู้ อ่ะนับสินับภาษาเขมรสิลูกนับภาษาเขมรสิครับอ่ะมุย เลื่อน เรียบซ้ำภาษาเขมร มุย มุยเลื่อน เลื่อนมุย มุยบอกก่อน ฮะ มุยปี มุยปี
มา
ครับ
จ้า
เออมีสีอะไรบ้างปลามีสีอะไรบ้างมีสีอะไรไว้ใช่ไหมสีขาว ปลามีสีอะไรมั่ง
มามา
ครับ
ไว้
ไว้แล้วอะไรอีกลูกไว้แล้วอะไร orange เออ
ไว้
orange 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 เนี่ย เหมือนเหมือนเสื้อไบรอันเนี่ยใช่ไหม แล้วก็อะไร orange ใช่ไหมสีขาว สีส้มหรือว่า red
มา
ยา red
ป้า
ปลา red ไหมสี red ไหมหรือว่าสี orange
ไว้
ไว้ไว้แล้วอะไรอีกลูกหืม บกรสีแดง สีขาว เออสีขาวสีแดง อู้ จรันนะ จรันนะใช่ไหม ครับ อ่า โอเค ไปยังตอนนี้ไปยังพอยังไปบ้านยัง ไปบ้านยังครับ ไปยังครับ ไปไหมไปบ้านยังครับ
ยา
อย่าโอเค <laughs> ไป ไปเดินไปทางไหน